<coughs> มื้อนี้กำลังเสียบต้นผ้าป่าที่มาจากกรุงเทพมหานครครับผม มาทอดวัดอัมพวัน ขอบคุณสาธุชนทั้งหลายนะครับเด้อที่ร่วมทำบุญมามื้อนี้ ยอดมาจากกรุงเทพได้ 14,520 บาท แล้วก็มาเพิ่มอีกเป็น 15,000 เศษๆครับผม ยอดบ่ทันแน่นอนเด้อพี่น้องเด้อ ยอดยังไม่แน่นอนเด้อ ยอดแน่นอนมื้ออื่นสิลงเฟซบอกนะครับเด้อ ขอบคุณหลายๆที่ทำบุญมาร่วมนำ ซองน้อยก็ได้ร้อยก็หลาย ซองใหญ่ก็เต็ม นี่คุณเอ ศรีนวล มื้อนี้ทำบุญกับครูไหม มื้อนี้ผมจ้างนักร้องมาส่วนตัวพุ้นครับ นั่งอยู่ เนี่ย ระดับ ผอ. พุ้นเด้เนี่ย ทั้งแม่ทั้งลูก เนี่ย มื้อนี้ผู้เอากำลังใจครับ กำลังใจครับผม ผ้าป่าบ้านอ้อตลิ่งชันครับผม แต่อันนี้ของต้นเดียว ต้นของกับผมนี่แหละครับ ขอบคุณหลายๆเด้อที่ช่วยทำบุญร่วม